ไม่นี่แหละวิทนีย์ ฮุสตันเว้ย นี่แหละวิทนีย์ ฮุสตัน
ขาแดงบ้างมีกระเป๋าแดงบ้างมีกระเป๋า
อย่านิกอย่าเพิ่งนิกอย่าเพิ่งถอดนิกอย่าเพิ่งนิกอย่าเพิ่งถอด แล้ว อย่าไม่เอาสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ฟื้นคืนชีพมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มาก็เจอ ผ่านมาแล้ว ขอติดต่อให้อาจารย์ออกส่งไปออก ขอกระสืออันนั้น เมื่อกี้ตัวนะคะ ไม่รู้ ตัว รู้แต่กูไม่ส่งมาเวลา
อะไรเนี่ย ซอยเนี่ย
นอนมาแล้วมา
ถ้ามันใหญ่มันจะไม่เป็นหรอก
แต่ไปแม่งนอนได้ไงวะทำให้นอนได้
มึงนี่ไงมึงก็แหวกออกไปข้างๆอีไปทุกอย่างนอนได้หมด ทุกอย่างนอนได้หมดค่ะ
เที่ยงคืนไงเพราะว่ามันจะทำแค่ปลายไม่ได้ทำถึง
เออมันจะไปดัดเลยกลาง
พอเหอะ
ไอ้
เอากล้องแบบฟ้ามันดูเป็นแบบเป๊ะตลอด